สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะเป็นดวงประจำเดือนสิงหาคมปี 66 นะ เดินทางมาถึงคิวของชาวกุมภ์นะคะ ช่องเมเม่ Channel ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยค่ะ ดวงในวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่น มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าคุณ ยังโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ยนะคะ จะมีดวงคนโสดแล้วก็รอรักเก่าแยกให้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มการเปิดไพ่ guideline เรื่องทั่วไปให้ก่อนนะคะสำหรับรายเดือนนะ ตรงนี้จะเป็นส่วนพิเศษที่แถมให้นะคะ ปกติแล้วจะเปิดให้กับคนที่ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ไพ่ที่ได้ในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวกุมภ์คุณได้ Find Balance นะคะ Talk Less Feel More นะคะ แล้วก็ Take a Breather ช่วงนี้นะคะ อย่าไปเครียดมากนะจักรวาลบอกว่าไอ้ปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือว่า challenge อะไรต่างๆที่เข้ามามันก็ยังมีอยู่นะ แต่อยากให้คุณเนี่ยพักหายใจบ้างนะคะ อะไรที่ยังแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยวางนะ แล้วก็ Find Balance ก็คือแนะนำว่าให้คุณหาตรงกลางของชีวิตให้เจอเนาะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะทุ่มเทกับงาน ส่วนหนึ่งก็ทุ่มเทกับชีวิตส่วนตัวครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ Talk less feel more นะคะ บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องอธิบายมาก ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าใช้อารมณ์ความรู้สึกดีกว่านะคะ ในการใช้ชีวิตนะ พยายามที่จะซึมซับสิ่งดีๆนะคะ เข้าไปเยอะๆนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปอธิบายตัวเองให้กับใครฟังนะคะ ประมาณนี้นะ ค่ะ เรามาเปิดไพ่เกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะ ในส่วนนี้ใช้ไพ่ tarot นะคะ เปิดทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยรับชมนะ เดี๋ยวเมย์จะอธิบายให้ฟังนะคะ ในแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่งแรกเป็นตัวตนคุณนะคะ คุณกุมภ์ ตำแหน่งที่ 2 ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่ 3 สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ตำแหน่งที่ 4 พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่ 5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่ 6 มุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่ 7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็บทสรุปความรักนะคะ ท้ายสำรับดีนะ 4 เหรียญนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะ เริ่มรู้คุณค่าในตัวของกันและกัน รู้คุณค่าของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ก็คือน่าจะไปต่อแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรนะ ตัวคุณนะคะมี7ถ้วยขึ้นมากลับหัวแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ อาจจะหมายถึงความวุ่นวายใจนะคะ ภาระเยอะๆ งานที่มันเข้ามาพร้อมๆกันเยอะๆเนี่ยหมดไปแล้ว เคลียร์ได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกก็หมายถึงความสับสนวุ่นวายภายในจิตใจของเราเนี่ยหมดไปนะคะ ทุกอย่างมันก็จะเคลียร์ขึ้นนะ คุณก็จะมีใจที่สบายมากขึ้น สำหรับแฟนคุณไพ่เขาดีมากเลยนะ10เหรียญ ช่วงนี้ปังนะคะ พูดได้คำเดียวว่าปัง ทั้งงานทั้งเงินนะคะ เข้ามานะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ตัวเขาเองก็ มีความคิดในแง่ที่มันเป็นบวกอะค่ะ 10เหรียญมันหมายถึงความสมบูรณ์แบบนะคะ แฮปปี้ แล้วก็ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว เรื่องของครอบครัวก็สำคัญมากสำหรับเขานะคะ เห็นคุณค่าของคุณ ทีนี้ถ้าใครยังไม่แต่งงานเนี่ย ไพ่10เหรียญก็ขึ้นมาในตำแหน่งของแฟนก็หมายถึงว่าเขาเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่คุณนะ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากอยู่คุณไปตลอดชีวิต ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังนะคะ มีเด็กถือกระถางกับหัว และระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าใจร้อนมากจนเกินไป บางทีอ่ะเราอาจจะมี passion ที่เยอะเกินไป แล้วก็เมื่อมี passion มากเกินไปนะคะ บางทีเราคาดหวังเยอะ เราก็จะผิดหวังได้ง่าย แล้วก็ทำให้อารมณ์เสียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามควบคุมอารมณ์ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวคุณหรือแฟนคุณก็ได้นะคะ พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ เป็น6ถ้วยกับหัว ระมัดระวังเรื่องเก่าๆนะคะ ที่เป็นปัญหาอะไรที่มันเคยไม่ดีต่อกันในอดีตนะคะ อย่าขุดขึ้นมานะคะ อย่ารื้อฟื้นขึ้นมา ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นประเด็นกันได้อีกนะคะ ในปัจจุบันนะ มันก็มีทั้งฝ่ายคุณแล้วก็ฝ่ายเขาด้วยนะคะ อะไรที่เป็นอดีตไปแล้วแล้วไปแล้วเนี่ยอยากให้จบไปนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้8ดาบกลับหัว เขาเนี่ยอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะสำหรับเขาแล้วเนี่ยปัญหาไม่มีแล้วนะ เขาแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ ถ้าเขาเคยมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อความรักหรือว่าต่อคุณนะคะ เขาก็จบตรงนั้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีปัญหาในฝ่ายเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าแบบเป็นบวกนะคะ มุมมองที่เขามองคุณนะคะ เป็นคิงถือกระทากับหัว เขามองว่าช่วงนี้คุณใจร้อนนะคะ หรือว่าคุณก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ หรือควบคุมสถานการณ์อะไรบางอย่างไม่ได้อยู่นะคะ คุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในช่วงนี้นะ ดังนั้นไม่มองว่าตัวแฟนเนี่ยมีความเข้าใจในตัวคุณ แล้วเหมือนกับเขาพยายามจะเอาใจคุณนะคะ ในช่วงนี้เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันดีนะคะ ตัวเราเนี่ยแหละที่เป็นฝ่ายที่ถือไพ่เหนือกว่านะคะ เป็นฝ่ายที่เขาจะต้องมาตามเอาใจนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกดี อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็น5คาถาขึ้นมากับหัว อุปสรรคปัญหาในชีวิตของคนทั้งสองคนเนี่ยหมดไปนะคะ หรือว่าน้อยลง ดังนั้นช่วงนี้ทุกอย่างมันจะหนุนนำทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เพราะว่าชีวิตเรื่องทั่วไปมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของบทสรุปกันนะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ ความรักที่มั่นคงและจริงใจต่อกันนะคะ เป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเข้าใจผิด การพูดคุยกันต้องระวังคำพูดนะคะ มันมีสามเหรียญขึ้นมากับหัวการสื่อสารสำคัญ แล้วก็อาจจะหมายถึงบุคคลภายนอกด้วยที่อาจจะเข้ามาเป็นตัวแปรนะคะ ในชีวิตรักของคุณนะคะ อาจจะยุแยงตะแคงรั่วอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังเนาะ มันมีพลังงานของ The Devil ด้วยอะค่ะ เมย์มองว่า เรื่องของการใจร้อนอารมณ์โมโหหรือว่าบุคคลที่จะเข้ามาปั่นป่วนในชีวิตคู่เนี่ยต้องระวังในเดือนนี้นะคะ แล้วก็5ดาบขึ้นมาแล้วก็แปลว่าถ้าเป็นปัญหาเก่าจริงๆเนี่ยจบแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าแฟนคุณเขาก็ได้8ดาบกลับหัวก็คือว่าทางฝั่งเขาจบแล้วนะ แต่ว่ามันเหลือที่ฝั่งเราเนี่ยแหละ ว่าเราจะยังไงนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นต่อมากนะ แต่เมย์มองว่าน่าจะไปต่อด้วยกันทั้งสองฝ่ายแหละนะคะ ตัวคุณกุมเองก็ยังรักคนรักอยู่นะคะ แต่อาจจะยังมีงอนๆอยู่บ้างนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายกันต่อเลยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ไพ่3ใบนะ Make the effort นะคะ Let go to issue แล้วก็ Keep an open mind จะมีฝ่ายหนึ่งที่เสียสละนะคะ มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายแฟนคุณนะคะ พยายามเอาใจคุณทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น Keep an open mind Let go to issue อันนี้น่าจะขึ้นมาเตือนคุณเนี่ยแหละ บอกว่าถ้าอยากให้ชีวิตรักมันดีนะคะ ก็ต้องลดความคาดหวังลงมา อย่าไปพยายามอยากจะควบคุมทุกอย่างนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ที่มันจะได้ดั่งใจเราทุกอย่าง คุณต้องเปิดใจให้กว้างด้วยนะคะ เท่านั้นนะคะ คุณก็จะมีความสุขได้เลยในทันทีนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ Improving health นะคะ within the next few weeks แล้วก็ helpful people สุขภาพสำคัญมากนะคะ ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็คนรักให้ดี within the next few weeks นะคะ ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น สถานการณ์ทั้งเรื่องของการงานแล้วก็ความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้น Helpful people จะมีคนเข้ามาช่วยคุณนะคะ มาแบ่งเบาภาระคุณ หรือไม่ก็ช่วยให้คุณมีความเข้าใจคนรักได้ง่ายขึ้น แล้วก็ helpful people ตัวนี้ก็อาจจะหมายถึงพลังจากจักรวาลนะคะ พลังบวกที่เข้ามาช่วยด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนสิงหาคม วันนี้ขอบคุณชาวกุมภ์แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ ถ้าคุณชอบการทำนายกระชับนะคะ แบบสั้นๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเมมี่กันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ มาใหม่นะคะ Rose Quartz ขนาด 8 มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ 900 ค่ะ ครบเซต
รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ 25 บาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ